สวัสดีครับวันนี้เรามาศึกษาพระหลวงปู่ดู่กัน เป็น พรหมพิมพ์ใหญ่พิมพ์ไม่มีขอบซึ่งองค์นี้เป็นเนื้อสีชมพูซึ่งจะค่อนข้างจะหายากกว่าเนื้อปูนซีเมนต์ขาว เป็นลักษณะของพระ พิมพ์ไม่มีขอบซึ่งเอกลักษณ์ก็คือ ตามที่ผมบอกถ้า ไม่มีจุดตรงนี้จะมีกำรอยจุดตรงนี้ตามที่ผมเคยบอกว่าการดูพระ พรหมพิมพ์ใหญ่พิมพ์ไม่มีขอบของหลวงปู่ดู่วัดสะแกซึ่งถ้าเป็นพิมพ์นี้ ผมจะมีจุดสังเกตในการดูแต่ศึกษาต่างๆแต่รอยขอบตรงนี้ จะดูยากนิดนึง เราดูแต่มองนี่ว่าจุดสังเกตต่างๆที่ผมใช้ดู ในการซื้อขายพระมันมี ว่าเป็นยังไงถึงจะไม่มีจุดสังเกตอย่างนี้ แต่มันมีจุดอีกจุดหนึ่งสำหรับองค์นี้ผมมองคือ ผมจะบอกอีกจุดซื้อขายอีกจุดหนึ่งที่ผมใช้ดูก็คือจะมีจุดมีรูสองรูอยู่ที่ข้อมือตรงที่ถือคำไป ถือคัมภีร์สำหรับตรงนี้ เราจะมีรูสองรูอยู่ตรงนี้ ซึ่งลักษณะ แม่พิมพ์ต่างๆจุดสังเกตต่างๆจะมีเยอะกว่านี้แต่ผมบอกเพิ่มเข้ามาแล้วกันเพราะ จุดซื้อขายถ้ามองในแง่ว่าจุดที่ผมใช้ดูในการดูซื้อขายสำหรับพิมพ์นี้จะมาดูยากนิดนึงก็เลยมองเพิ่มจุดซื้อขายของผมเข้ามาสำหรับพิมพ์นี้ เป็นสีเนื้อสีชมพูจุดซื้อขายมีรูสองรูที่ มือที่ข้างที่ถือ คัมภีร์เป็น พรหมพิมพ์ใหญ่พิมพ์ไม่มีขอบเนื้อสีชมพูค่อนข้างจะหายาก พระที่มองในแง่ว่า ซึ่งแต่ก่อนผมก็เคยขายไปลักษณะนี้แหละประมาณนี้องค์หนึ่งแล้วก็ ไม่รู้ไปไหนแล้วมองนี่ว่าแล้วก็เป็นค่อนข้างจะหายากแล้วบางคนเขาก็ไม่เล่นกัน เรามาดูรักษาเรามาเรียนรู้มาศึกษาด้วยกัน เป็นพรหมพิมพ์ใหญ่ พิมพ์ไม่มีขอบของหลวงปู่ดู่วัดสะแกเรามาขยายมาเรียนรู้ด้วยกันลักษณะสภาพพระเดิมๆซึ่งค่อนข้างจะหายาก กว่า เนื้อปูนซีเมนต์ขาวเลย ลักษณะของพระ พิมพ์พระต่างๆสภาพเดิมๆก็คือจะมองในแง่ว่าจุดสังเกตต่างๆจะดูค่อนข้างยาก เหมือนกับจุดนี้ที่ผมเคยบอกว่าจุดซื้อขายที่ผมใช้ในการ พิจารณาในการซื้อเป็นที่จุดหนึ่งแต่ก่อนผมก็บอกอย่างนี้แต่ ค่อนข้างจะดูยากผมก็เลยเพิ่มจุดอีกจุดหนึ่งที่ผมใช้ในการดูสำหรับพิมพ์นี้ ของหลวงปู่ดู่วัดสะแกเป็นพรหม พิมพ์ใหญ่ไม่มีขอบ ของหลวงปู่ดู่วัดสะแกองค์นี้เป็นเนื้อสีชมพูค่อนข้างจะหายากกว่า เนื้อปูนซีเมนต์ขาวเยอะ เรามาดูมาศึกษามาเรียนรู้ด้วยกัน ลักษณะของพระต่างๆพิมพ์ต่างๆเรามาขยายดูกันว่าเป็นยังไงพระของหลวงปู่ดู่ผม พิมพ์ใหญ่พิมพ์ไม่มีขอบนี่ดูสองรูที่ผมใช้ในการซื้อขาย เพิ่มออกมาอีกจุดหนึ่งเพราะจุดที่บอกว่า วงแหวนที่ข้อเท้า หรือข้ออะไรล่ะดูค่อนข้างยากอย่างนี้ผมก็เลยบอกจุดสังเกตข้อมือที่เราใช้ดู ค่อนข้างจะดูยากผมก็เลยบอกจุดสังเกตที่ผมใช้ในการดูสำหรับพิมพ์นี้อีกจุดหนึ่ง ซึ่งลักษณะพระก็มีหลายเหมือนกันแต่องค์นี้ค่อนข้างจะดูยากเพราะมันเป็นพระสภาพเดิมๆสีชมพูค่อนข้างจะหายาก มาศึกษามาเรียนรู้ด้วยกันเป็น พรหมพิมพ์ใหญ่ของหลวงปู่ดู่วัดสะแกซึ่งองค์นี้ก็เป็น องค์ที่ผมถ่ายรูปออกมานั่นแหละ เอามาศึกษามาเรียนรู้ ก็เลยเอารูปมาให้ศึกษามาเรียนรู้ที่ว่าเรียนรู้ไปด้วยกัน เป็นพรหมพิมพ์ใหญ่เนื้อสีชมพู เป็นพิมพ์ไม่มีกรอบลักษณะของการแกะพระผมมองคือจะได้สัดส่วนดู ก็ เข่าหรืออะไรอย่างนี้หน้าตักเราจะมองให้เป็นรูป โผงน่ารักดู หน้าพระอะไรต่างๆให้หาจุดสังเกตดูเอาเองว่าเป็นยังไงผมจะไม่บอกเหมือนกับเซียนพระเขา มาดูมาศึกษาเป็น ผมพิมพ์ใหญ่พิมพ์สายฟ้าพิมพ์ไม่มีขอบมาดูมาศึกษามาเรียนรู้ด้วยกันเป็นเนื้อปูนสีชมพูซึ่งองค์นี้เราจะมองเห็น เนื้อที่ฝังพระธาตุอยู่เยอะเหมือนกัน เราขยายอย่างนี้ลักษณะอย่างนี้ผมมองคือเป็นพระธาตุที่ผสมมากับเนื้อ ในการสร้างพระซึ่งองค์นี้ค่อนข้างจะเยอะ อยู่หลายจุดอยู่ที่ผมมองดูเป็น พระธาตุที่ฝังบนพระ อย่างนี้ลักษณะพระธาตุที่เนี่ยฝังในเนื้อพระ เป็นพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแกเป็นพรหมพิมพ์ใหญ่พิมพ์ไม่มีขอบ เรามาศึกษามาเรียนรู้ด้วยกันว่าเป็นยังไง เรียนรู้และศึกษาไปด้วยกัน เป็นพรหมพิมพ์ใหญ่อย่างนี้ เป็นพระธาตุที่ฝังที่เนื้อพระ ด้านหลังเรามาขยายดูกันว่าเป็นยังไงซึ่งก็เข้าลักษณะหลังเป็นธรรมชาติของหลังพระหยอดพิมพ์นี่แหละ เราจะมองเห็น ต่างๆว่าเป็นยังไงอย่างนี้เรามาดูเรามาศึกษาเป็นธรรมชาติของพระหยอดพิมพ์ เป็นเนื้อปูนสีชมพูค่อนข้างจะหายาก เรามาขยายดู พิจารณาด้านหลังของพระว่าเป็นยังไงยังไง แต่ลักษณะธรรมชาติของพระหยอดพิมพ์ มันจะแตกต่างไม่เหมือนกันด้วยเป๊ะ เราก็ดูเราศึกษาด้วยกันเป็นเนื้อปูนสีชมพูค่อนข้างยากค่อนข้างจะหายากหลายๆคนก็ไม่เล่นกันมีการพูดกันว่า มีการทำของปลอมแต่เราดูแล้วเหมือนผมดูแล้วอย่างนี้ พิมพ์ถูกจุดซื้อขายมีผมก็มองคือมันก็คือพระแท้ เราไม่เล่นพระแท้เราจะไปเล่นอะไรอย่างนี้ ก็เลยเอามาให้ดูมาให้ศึกษาถือว่าเรียนรู้ไปด้วยกันเป็นพรหมพิมพ์ใหญ่พิมพ์ไม่มีขอบ ถ้าเราขยายดูเนื้อ ว่าเป็นยังไงยังไงเอกลักษณ์ฟองอากาศ มันกับด้านหลังก็เหมือนกับน้ำเต้าหู้ที่เขาพูดกันมันกับ หน้าน้ำ ปูนซีเมนต์ที่ยังไม่เกลี่ยเรียบอย่างนี้เราจะมองเห็นฟองอากาศอย่างนี้เราคิดถึง ขบวนการผลิตของพระหลวงปู่ดู่เป็นยังไงเป็นพระหยอดพิมพ์ นี่ธรรมชาติของพระหยอดพิมพ์เราก็จะมองเห็น พวก ฟองอากาศหรืออะไรต่างๆของพระหยอดพิมพ์ออกมาว่าเป็นยังไงยังไง เป็นพระ ผมพิมพ์ใหญ่ไม่มีขอบหลวงปู่ดู่วัดสะแกว่าเป็นยังไงยังไง เรามาศึกษามาเรียนรู้ด้วยกันเป็นผมพิมพ์ใหญ่ ของหลวงปู่ดู่วัดสะแกพิมพ์ไม่มีขอบเนื้อปูน เป็น พระองค์สีชมพู เรามาดูขอบกัน ขยายออกมาดูด้านข้างเป็นยังไงขอบพระ ของผมพิมพ์ใหญ่พิมพ์ไม่มีขอบ ลักษณะของผม ขอบผมพิมพ์ใหญ่ พิมพ์ไม่มีขอบ ดูขอบดูอะไรต่างๆว่าเป็นยังไงอย่างนี้ขยายออกมาใหญ่ๆดู ลักษณะของเนื้อเราจะมองเห็นลางๆอยู่ ด้วยมุมกล้องเราจะเห็น รอยตะไบรอยหยาบ ของ ตะไบไม้คือชาวบ้านเขาเรียกว่าบุงอย่างนี้ พระ ของหลวงปู่ดู่เป็นเนื้อที่ผสมก็คือใช้พระธาตุมาผสม เราจะมองเห็นลักษณะของเนื้อของพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแก เป็นพิมพ์ใหญ่พิมพ์ ไม่มีขอบ ค่อนข้างจะหายากยิ่งเป็นเนื้อสีชมพู แต่หลายๆคนก็ไม่เล่นกันเลยบอกว่ามีปลอมมีอะไรแต่ถ้าเราดูจริงๆแล้วก็คือ มันก็มีแท้เหมือนกันถ้าเราเป็นลักษณะรอยตะไบ อย่างนี้เป็นพระธาตุ ที่ฝังในเนื้อพระ เป็นพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแก ผมพิมพ์ใหญ่พิมพ์ไม่มีขอบเนี่ย ขยายดูขอบใหญ่ๆว่าเป็นยังไงยังไงอย่างนี้ เป็นพรมพิมพ์ไม่มีขอบของหลวงปู่ดู่วัดสะแกเป็นพิมพ์ใหญ่ เนื้อ สีชมพูค่อนข้างจะหายาก ซึ่งแต่ก่อนผมก็เคยขายไปองค์หนึ่ง ขายไปแล้วก็หายไปเลย มาดูว่าศึกษาหรือว่าเรียนรู้ไปด้วยกันลักษณะเนี่ย รอยตะไบ ซึ่งเป็นตะไบหยาบ เราจะมองเห็นความลึก ซึ่งเป็นตะไบของไม้นั่นแหละ ศึกษามาเรียนรู้ด้วยกัน เป็นพระ ผมพิมพ์ใหญ่หลวงปู่ดู่วัดสะแก ลักษณะของเนื้อปูน สีชมพูว่าเป็นยังไงด้านขอบ จะมีหลายลักษณะเราจะจำบอกว่าต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เป๊ะๆเลย เรามาดูธรรมชาติในการดู พิมพ์ตัวนาถูกลักษณะ ของพระ หลวงปู่ดู่วัดสะแก มาดูมาศึกษาเป็นพรหมพิมพ์ใหญ่พิมพ์ไม่มีขอบเนื้อปูนสีชมพู มาศึกษามาเรียนรู้ที่ว่าเรียนรู้ด้วยกันอย่างนี้ ก็คือพระธาตุที่ฝังในเนื้อพระซึ่งว่า พิมพ์ไม่มีขอบเท่าที่มีการพูดกันก็เป็นพระที่ทำยุคต้นๆและส่วนมากหลายๆคนก็บอกเป็นพระที่หลวงปู่หยอดเองเทเองเลยถ้าเป็นพิมพ์ไม่มีขอบอย่างนี้ เรามาดูเรามาศึกษาแต่พวกนี้มันก็แล้วแต่ความเชื่อว่า ยังไงแต่โดยส่วนตัวผมมองคืออย่างนี้ เป็นพระที่แท้หรือธรรมชาติในการผลิตในการทำว่าเป็นยังไงไง เราดูกันว่าเป็นยังไงแต่องค์นี้ คราบต่างๆจะดูยากหน่อย เราก็ดูธรรมชาติในการดู ซึ่งรอยขอบเหมือนกับที่ผมบอกว่าสมัยก่อนถ้ามีรอยตะไบหยาบอย่างนี้ ถ้าเขาเรียกว่าตะไบหยาบตะไบบุ้งถ้ามี ก็ซื้อได้เลยถือว่าเป็นพระแท้อย่างนี้ซึ่งองค์นี้ก็มี ลักษณะของพระ พรหมพิมพ์ใหญ่ไม่มีขอบของหลวงปู่ดู่วัดสะแก เรามาดูเรามาศึกษาซึ่งองค์นี้ถือว่าเป็นพระเดิมๆ เดิมๆโดยส่วนตัวผมก็มองดูง่ายแต่ก็ไม่แน่ใจว่า แบบนี้ ก็มีคนตีกันเพราะถ้ามีหลุมตรงนี้ ที่ ผมเคยเห็นอยู่ในหนังสือในเว็บอะไรก็จำไม่ได้ที่เขาบอกว่าเป็นภาพปลอม ผมมองคือองค์นั้นก็ไม่ใช่ปลอมหรอกเป็นพระแท้นี่แหละ แต่ด้วยเหตุผลอะไรเขาไม่รู้ว่าเป็นยังไง ซึ่งวงการพระผมมองคือตอนนี้ก็มีปัญหาอย่างนี้ ผมถึงพยายามอยากจะเอามาสอนให้ทุกคนเป็นดูแท้เกด้วยตัวเอง จะพระของหลวงปู่ดู่จะได้เป็นพระยอดนิยม ซึ่งเขาเล่นพระก็คือมองในแง่ทั่วๆไป เล่นพระยอดนิยมสวยแท้ดูง่าย แต่คำว่าดูง่าย โดยส่วนตัวผมมองคือ ดูง่ายมันแทบจะไม่มีเลยมีแต่ ยอดนิยมสวย แท้ คำว่านิยมอีกตัวหนึ่งมันก็เป็นการป้องกัน ไม่ให้คนใดคนหนึ่งมาชี้ขาดว่าแท้แต่หลายๆคนดูเก๊ แต่คนนี้คนคนเดียว บอกว่าแท้ก็แท้ก็มีคนเขาพูดกันมีวงการเดียว คนเดียวบอกว่าแท้10 คน 20 คนบอกว่าเก๊ก็ยังเป็นพระแท้อยู่ วงการเดียวกันและพวกมีการศึกษาสูงด็อกเตอร์ปอตรีปอโท มาเชื่อคนสามล้ออย่างนี้ ก็แทบจะบอกมีวงการเดียวกันแต่ถ้าบอกว่า พวกสามล้อเก่งๆก็มีไหมก็ใช่เพราะพวกนี้ก็คือเรามอง คนเราประเทศเรา มันก็มีโอกาสอยู่ เข้ามากีดกันคนที่จนๆอยู่ไม่มีโอกาสไม่แสดงความไม่มีช่องทางที่แสดง ความเก่งของตัวเองออกมาอย่างนี้ เราก็ดูมาศึกษามาเรียนรู้ด้วยกัน ว่าเป็นยังไงยังไงโดยส่วนตัวผมก็มอง ทำยังไง คนจะเป็น พระดูพระเกแท้ของหลวงปู่ดู่วัดสะแกได้ด้วยตัวเอง ก็เป็นไปได้ก็คือโดยส่วนตัวผมมองคือทำให้เป็นพระยอดนิยมให้ได้ หลายๆคนดูเป็น โดยไม่ต้องพึ่งเซียนอย่างนี้ มันก็กลายเป็นพระยอดนิยมได้ หลายคนอยากดูอยากเป็นอยากเก็บก็สามารถซื้อได้โดยไม่ต้อง ไปส่งเช็คกับสมาคมหรืออะไรอย่างนี้ กับผู้ชำนาญการที่บอกว่า ชำนาญไม่รู้ชำนาญขนาดไหนเรามาดูเรามาศึกษาเดี๋ยวค่อยว่ากันพวกนั้น นี่ก็มาดูเป็นพระ พรหมพิมพ์ใหญ่พิมพ์ไม่มีขอบของหลวงปู่ดู่วัดสะแก มาศึกษามาเรียนรู้ด้วยกันองค์นี้เป็นเนื้อปูนสีชมพูซึ่งค่อนข้างจะหายาก ผมเก็บไว้แล้วเคยขายไปองค์หนึ่ง และองค์นั้นก็อย่างนี้แหละสวยประมาณนี้ ซึ่ง ผมมองคือเป็นพระ เนื้อหนึ่งของหลวงปู่ดู่วัดสะแกที่ค่อนข้างจะหายากโดยเฉพาะผม ก็มองนี้ผมก็เล่นมาหลายปีเหมือนกัน เพิ่งเห็นสององค์นี้แล้วกันที่เด่นๆอยู่ เป็นพระของหลวงปู่ดู่วัดสะแก เป็นผมไม่มีขอด